จั่วขึ้นมาเอาละครับ จังหวะนี้ Letter of อัสสอด ชื่อยากทุกตัว นี่ครับ แปลงร่างครับ My Link Mage แปลงร่าง Bloodletter ครับปึ๊บ จะกลายเป็น My Link Mage ที่แปลงร่างเป็น Bloodletter 4-3 ครับ 4 5 6 7 8 8 2 16 16 2 32 โอ้โห เอาเข้าไป ตีหมดครับ บล็อก 1 1 ไป 4 5 6 7 8 8 2 16 16 2 32 ตึ๊บ ตึ้ง-15โอ้โห นะครับ deck นี้ไม่ใช่ deck มือใหม่นะ แต่เล่นสนุกดี เป็น deck ที่ผมชอบนะครับ เพราะว่ามันแบบ ตีเร็วสนุกครับ แนะนำว่าสำหรับใครที่ craft ได้น่า craft มากนะครับ อันดับแรกผมจะแนะนำอันที่ เจ๋งๆก่อนนะครับ สีฟ้าชุดนี้ใบนี้โคตรเจ๋งครับ Spyglass Siren Spyglass Siren บอกว่าจ่าย1ฟ้าได้1/1บินนะครับ เมื่อลงมาในสนามปุ๊บ สร้าง Map Token ถามว่า Map Token ทำอะไรได้ Map Token เนี่ยจ่าย1 sac แล้วก็Explore คือการดู top ใบบนสุดของกองเราครับ ถ้าเป็น land เอาขึ้นมือ ถ้าไม่ใช่ land เราเลือกว่าจะทิ้งลง graveyard หรือจะอยู่บน top library เหมือนเดิม แต่จะได้บวก1บวก1ครับ ก็คือพูดง่ายๆเป็น2-2อ่ะ แถมถ้าเจอ land เราได้เอาขึ้นมือด้วย อันนี้คือผมชอบมาก เพราะว่า deck ฟ้าดำเนี่ย ตอนยุคที่เป็น Faerie อ่ะ ตอนที่ผมทำ deck Faerie อ่ะ มันขาดใบจั่ว มันไม่มีใบจั่วครับ ใช่ไหมครับสี่ใส่สี่ใบเลยครับ ถัดมาครับ ขอข้ามมาอันนี้ก่อน นี่ครับ ตัวนี้ครับ Deep Cavern Bat ตัวนี้ผมว่าน่าจะเป็นการ์ดสีดำที่ เป็น uncommon ที่เป็น creature นะ เป็น uncommon ที่เป็น creature ที่เป็นสีดำที่ดีที่สุดของชุดนี้ครับ Lost Cavern of Ixalan มันคือ Deep Cavern Bat ครับ ตัวนี้โคตรดี นะครับ ตัวนี้ถ้าเพื่อนๆเคยเล่นนานมาก สมัยชุด Torment นะครับ จะนึกถึงอะไรนะ อะไรตัวที่จ่าย2ลงมาได้1-1อมมือ ตัวนี้เก่งกว่าครับ จ่าย2ได้1-1ลงมาอมมือบินด้วย lifelink ด้วย อมมือหมายความว่าไงครับ ลงมาปุ๊บ ดูมือฝั่งตรงข้าม เลือกการ์ดที่ไม่ใช่ land 1ใบ exile ไป จนกว่าค้างคาวนี้จะออกจากสนามครับ ถ้ามันตาย ถ้ามันโดนยกขึ้นมือ ถ้ามันโดนรีมูฟนะครับ มันจะคืนการ์ดที่อมมาให้เจ้าของไปนะครับ ซึ่งปกติก็ไม่ค่อยได้คืนหรอกครับ โคตรเก่ง คือมันตัดเกมฝั่งตรงข้ามได้ สมมุติว่าผมเล่นกับสีขาว ตัวไล่3เขาก็จะไม่ได้ลงอะครับ ก็จะโดนอมก่อน โคตรเก่ง test มาแล้วนะครับ นี่คือ uncom ของชุดใหม่ทั้ง2ใบที่โคตรเก่ง อีกใบหนึ่งครับ uncom สีดำชุดใหม่ใบนี้ก็โคตรเก่งครับ Bitter Triumph นะครับการที่จะร่ายการ์ดใบนี้เนี่ย1 colorless 1ดำต้องเลือก additional 1 อย่างครับ ระหว่างเสีย3 life หรือ discard 1ใบ ผมบอกเลยว่า เพื่อนๆคิดว่า3 life อาจจะเสียเยอะใช่ไหม แต่เอาจริงๆแล้วครับ ใน deck นี้เนี่ยมันได้ gain life จากค้างคาวครับ มันได้ gain life จากค้างคาว ข้อแรกคือได้ gain life จากค้างคาว ข้อ2คือมันได้จั่วครับ มันได้จั่วจากหลายอย่าง ได้จั่วจากการ explore ด้วย มันทำให้เราจะเลือก discard ก็ได้ จะเลือกเจ็บ3ก็ได้ ซึ่งผมว่าผม test แล้วอ่ะมันไม่ได้เสียอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับ คุณฟอร์ดบอกว่ามาหาไอเดียจัด deck แข่ง Store Champ พอดีเลย จัดไปเลยครับ deck นี้ คุณน้ำมนต์บอกว่าคนดูหายไปไหน <laughs> มา10คนแล้วครับ ขอบคุณมากใครมาแล้วฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เสร็จปุ๊บครับ uncom ของชุดใหม่3ใบแล้วใช่ไหมครับ ต่อมา uncom ของสีฟ้าชุดใหม่บ้างนี่ครับ Charge Accord นะครับ แต่จริงๆเป็นใบเก่า reprint อันนี้ผมเอารูปของ Ixalan เดิมมา ถ้าเป็นรูปของ Ixalan ของชุดใหม่ผมยังเปิดไม่ได้ <laughs> ผมเลยเอาชุดเก่ามาเล่นก่อน ชื่อเหมือนกันเล่นกันได้ครับ นี่ Charge Accord ผมใส่2ใบ มันบอกว่าจั่ว2ใบ แล้ว discard 1ใบ ยกเว้นว่าเราจะตีใน turn นี้คือมันคล้ายๆกับความสามารถของ Planeswalker ที่ชื่อไคโตะชิซุกิครับ อันนั้นบวก1ใช่ไหม เราไม่จำเป็นต้องไล่3เนี่ย ผมจ่าย2แล้วได้จั่วเลยดีกว่า อันนี้ได้จั่ว2ใบเลยนะ ของไคโตะจั่ว1 dis 1ใช่ไหม แต่นี้จั่ว2ใบเลย ผมใส่แทนไคโตะครับ เข้าใจว่าดีกว่าคุ้มกว่าครับ เพราะมันไล่แค่2คุณฟอร์ดบอกว่าเห็นว่ามี Bloodletter 4ใบก็ไม่กล้าจัดเลย <laughs> สั่งซื้อเลยครับ สั่งซื้อครับ ตอนนี้500กว่าบาทนะครับ ผมสั่งซื้อไปแล้วนะครับอ่ะถัดมาครับ ใบนี้ครับ ขยับมาเป็น rare ของชุดใหม่บ้างrare ของชุดใหม่บ้างครับ ใบนี้ครับอยากแนะนำมากนะครับ ของชุด Lost Cavern of Ixalan นะครับ ตัวนี้ Stalactite Stalker ครับ จ่าย1ดำได้1 1 Menace Menace หมายความว่าเราตีไปแล้วฝั่งตรงข้ามจะเอา creature มาบล็อก ต้องบล็อก2ตัวขึ้นไป เอาตัวเดียวมาบล็อกไม่ได้ครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามยืนอยู่ตัวเดียวบล็อกไม่ได้ครับ เข้า life แล้วความเก่งของเขาก็คือ ถ้าเมื่อไหร่ End of turn เราแล้ว Death Sentence เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่า Death Sentence คืออะไรก่อนนะครับอ่ะถ้า End of turn เรา Death Sentence นะครับ เราจะได้เม็ดบวก1บวก1บวกไปตลอด นะครับ Death Sentence หมายความว่า permanent ตก graveyard จากทุกที่ครับ เช่นคุณไหมครับ ถ้าเรา explore ถ้าเรา explore แล้วเป็น permanent อย่างเช่นเราเป็น creature สมมุติเป็น creature หรือเป็น artifact enchantment เราไม่เอา เราทิ้งลง graveyard นะครับ ถ้ามีตัวนี้อยู่ในสนามได้ Death Sentence ครับ ก็คือจะเป็น 2-2 ที่จบ turn เรา นะครับ แล้วมีความสามารถเพิ่มด้วย จ่าย 3 sac ตัวนี้ทิ้ง target creature ลบ x ลบ x เข้ากับพลัง ถ้าลบเลยก็เป็นลบ1ลบ1ใช่ไหมครับ ถ้าได้ Death Sentence ครั้งแรกก็จะเป็นลบ2ลบ2แต่ต้องเสียตัวมันทิ้งไป ซึ่ง แล้วแต่เพื่อนๆนะ ถ้าเพื่อนๆ craft ได้ craft นะครับ แต่ว่าผมเนี่ย เหลือ rare ให้ craft แค่10ใบ ผมเลยเอาที่มีก่อน ผมใส่ Evo Slipper ไปแทนเพื่ออะไรครับ ใส่เพื่ออะไรครับเนี่ย ได้1ฟ้าได้1 1ไล่1ดำได้1 1ใส่ไปทำไมตั้ง8ตัว ใช่ไหมครับ ตัวเล็กเหลือเกิน ไอ้นี่เลยครับ ไอเรือใบนี้ครับ คุณฟอร์ด ผมเปิดได้เยอะมาก ผมได้4ใบ deck นี้ใส่3ใบครับ เนี่ยครับ Subterranean Schooner ชื่ออ่านยากมากนะครับ เป็น Artifact Vehicle ไล่2ได้3 4 เมื่อตัวนี้ตี Target Creature ที่ crew มัน Explore คุ้นไหมครับ นี่จ่าย1 crew 1นะครับ ผมก็ crew ตัวไหนก็ได้ crew เอาอีนี่ crew เอาไอ้นี่ crew ก็ได้ Spyglass Siren crew ก็ได้นะครับ หรือ ค้างคาวมา crew ก็ได้ ตัวไหน crew ก็ได้ เพราะมัน crew แค่1ใช่ไหมครับ crew เสร็จปุ๊บเกิดอะไรครับ explore explore เกิดอะไรครับ ถ้าทิ้ง permanent ลง graveyard ไอ้นี่โตครับ โตครับ คุณฟอร์ดบอกว่าไอเรือนี้โหดนะครับ แต่ว่าผมมีไม่ถึง นะครับ ซื้อครับซื้อ <laughs> แต่ถ้าใน arena ก็ craft เอาครับ ถัดมานะครับ ถัดมา เมื่อกี้ไอ้นี่ครับ อยากพูดถึงตัวนี้ เป็นชุด Brother War ชุดเก่าหน่อยนะครับ Gix Yawgmoth Praetor คือใส่มาเพื่ออะไรครับ ใส่มาเพื่อ ตีเข้า life ปุ๊บใช่ไหมครับ เนื่องจาก creature เราบินหลายตัว ใช่ไหมครับ Spyglass Siren บินครับ ไอ Stalactite ไอนี่มี Menace ครับ มีโอกาสจะเข้า life เยอะนะครับ แล้วก็ตัวบินอย่างเช่นตัวนี้ครับ Faerie Mastermind ใช่ไหมแล้วมันแฟลชได้ด้วยตีมันบินอ่ะมันตีเข้า life ตัวนี้เก่งอยู่แล้วไม่ต้องพูดถึง นะครับ แล้วก็ Deep Cavern Bat ค้างคาวตัวนี้ก็บินใช่ไหมครับ ถ้าตีเข้า life เราจะจ่ายเจ็บหนึ่งครับ แล้วจั่วหนึ่งคือเราหาของครับ เราหาการ์ดหา land มาลง คือมัน ผมไปนึกถึง deck Rogue สมัยก่อนอะสมัยแบบ โอ้โห กี่ปีที่แล้วที่ผมเคยทำแล้วแบบมีคนดูเยอะมาก1,300 1,400วิว อันนั้นสนุกจริง ๆ ครับ ก็คือผมเล่นแล้วผมได้ feel อย่างนั้นกลับมาเลยอะคือ มันเข้าขากันดีมาก การ์ดแต่ละใบมันมี synergy กันดีมากครับ ถัดมาครับใบนี้ครับ Lord Skitter Silver King นะครับ น้องหนูนี่เอง ผมไม่ใส่ไอ้นี่แหละครับ ไม่ใส่หมาป่าลบ graveyard แล้ว ไอ้หนูเนี่ย มันออกโทเค็นมา แล้วมันจะ exile การ์ดใน graveyard นะครับ แล้วก็ได้หนูคือมันได้เพื่อนมาช่วยตีอ่ะ คือเก่งอะครับ ง่ายๆ ของชุด Wilds of Eldraine นะครับ ถัดมาใบนี้ของชุดใหม่ครับ Lost Caverns of Ixalan ตัวนี้เนี่ย Pressure of the Scheme นะครับ ไล่3ได้ 2-4 เป็น Vampire Cleric Deathtouch คือผมใส่ตัวนี้แทนลบหลุม เพราะว่าตัวลบหลุมเป็น 3-3 ใช่ไหมครับ ตัวนี้ 2-4 นะครับ ตูด 4 คือทำไมครับ มันโดน Lightning Strike ไม่ตายครับ อันนี้คือประเด็นนะครับ ไว้เจอกับ deck แดง ถ้าเจอ deck แดงแล้วลงใบเนี้ยคือแบบมีโอกาสชนะมากขึ้นนะครับ เพราะว่าทำไมครับ นอกจาก 2-4 นะ Deathtouch ด้วยครับบล็อกกี่ตัวโดน Deathtouch เข้าไปคนละหนึ่งคนละหนึ่งก็เรียบร้อยหมดใช่ไหมครับ แค่โดน damage หนึ่งก็ตาย แล้วมันบอกว่าเมื่อไหร่ตัวนี้เนี่ย ตีเข้า player ที่มี life มากที่สุด หรือ life เท่ากันกับคนที่มีมากที่สุด ได้ vampire token 1/1 with lifelink คือเวลาสู้กับแดงครับ ต้องการ creature ที่มี lifelink มาก ๆ เพราะว่าเราจะ gain life หนี damage จากสีแดงครับ แล้วก็เมื่อตัวนี้ตี แล้วเรามี life ที่มากที่สุด เราได้จั่วแล้วก็เสีย1 life คือมันดีทั้งคู่ครับ ได้ token lifelink ก็ดีนะครับ หรือว่าได้เจ็บหนึ่งแล้วจั่วก็ดีทั้งคู่นะครับ คือทำหน้าที่คล้ายๆกับกิ๊กอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่ากิ๊กจะเก่งกว่าตัวนี้หน่อย ถ้าในพูดเรื่องการจั่วนะครับ เสร็จปุ๊บครับ ย้อนกลับมาตัวนี้หนึ่ง Faerie Mastermind ตัวนี้เก่งอยู่แล้วครับ ไล่2ได้2 1 Flash Flying ตัวนี้เนี่ยเป็น Invitation ใช่ไหมเป็นการ์ดของผมจำชื่อเขาไม่ได้ <laughs> ผู้เล่นชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งที่เป็นแชมป์โลกปีก่อนนะครับ ตัวนี้ก็คือเก่งอยู่แล้วนะครับ จ่าย4จั่วคนละใบ เราได้จั่ว2ใบนะครับ ตัวนี้ตัวใหม่ครับ ตัวนี้ตัวใหม่ครับคุณศิลาสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับครับ หายไปนานนะครับ ตัวนี้ผมแนะนำครับ เพื่อนๆไปหาซื้อเก็บไว้ ผมเชื่อว่าตัวนี้ราคาขึ้นครับ ณ ตอนนี้ประมาณ 30 บาท คุณฟอร์ดลองไปดูแถวร้านคุณฟอร์ดฮะ ตอนนี้ใบนี้30 บาท ผมแนะนำให้ซื้อเก็บไว้ ผมสั่งแล้วเรียบร้อย ผมมีแล้ว1ใบ ผมสั่งอีก4ใบเป็น5ใบ ด้วยความที่มันเป็น Legendary Creature ใช่ไหมครับ ผมไว้ทำ2 deck deck หนึ่งใส่ได้3ใบก็คือ deck นี้แหละใส่3ใบนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ์ดจริงด้วยไง แล้วก็อีก deck หนึ่งไปทำ deck อื่นใส่อีก2ใบ แล้วมันเพิ่งออกมันอยู่ได้อีกนานนะครับ ผมเชื่อว่าตัวนี้ราคาจะขึ้นนะครับ จะขึ้นแซง Faerie Mastermind ด้วยนะครับ คิดว่าอย่างนั้น ตอนนี้ถ้าเป็นราคาเยนใช่ไหม Faerie Mastermind การ์ดจริงผมซื้อมา 1,780 เยน ส่วน Malcolm ตอนนี้ประมาณ400 เยน 400 เยน แต่ว่าที่บ้านเราขาย30 บาท ใครยังไม่มีรีบไปซื้อผมบอกเลยครับ มันทำอะไรได้ Flash Flying 2-1 เหมือนเลยไหมครับ เหมือน Faerie Mastermind แต่ข้อเสียคือมันเป็น Legendary และมันบอกว่าเมื่อไหร่ตัวนี้เนี่ยทำ damage เข้า player คือตีเข้า life นะครับ put เม็ด Colorless บนมัน 1 เม็ดแล้วก็จั่ว dis นะครับ นี่คือความเก่งของมันคือได้ตีเข้า life ได้จั่วแล้วก็ discard เลย คือไว้หาของ ไว้หา land ไว้หาใบค่า ไว้หา Bloodletter อะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็เมื่อไหร่มี 4 เม็ดหรือมากกว่า เมื่อตีปุ๊บ สามารถตีปุ๊บก็คือจั่วแล้ว dis นะครับ สามารถไล่การ์ดที่ discard ได้โดยไม่ต้องจ่ายค่าร่ายสมมติผมตีปุ๊บจั่วอะไรก็ได้ discard Bloodletter ก็คือได้ลงฟรีครับ นี่คือความโหดของมันครับ และใบที่ขาดไม่ได้ครับ ใบนี้ครับ combo ครับ Mindlink Mage Mindlink Mage นี่เป็นการ์ดเก่าที่สุดใน deck นี้นะครับยังมี land เก่าเหมือนกัน Mindlink Mage เนี่ยเป็น vehicle ของชุดKamigawa Neon Dynasty โอ้โห นานมาก ปีกว่าเกือบจะ2ปีแล้ว2ปีแล้ว จริง ๆ มันต้องหลุดแล้ว มันต้องหลุด Standard ไปแล้ว แต่ว่า Standard รุ่นใหม่เนี่ย สามารถอยู่ได้ 12 ชุด ตอนนี้มีแค่ 10 ชุด เพราะฉะนั้นชุดหมาป่า Crimson Vow นะครับ Midnight Hunt Neon Dynasty ชุดนี้ที่มีการ์ดนี้อยู่ แล้วก็ชุดStreets of New Capenna ที่มี land 3สีนะครับ ก็ยังอยู่ยังไม่หลุด Standard เพราะฉะนั้นเล่นได้ครับ เล่นได้อีกเกือบปีไหมเป็นปีครับ พอดีผมมีอยู่แล้วใบนี้ ตัวนี้บอกว่าไล่3ได้4-3 บิน crew แค่1นะครับ crew แค่1หมายความว่าเราเอาค้างคาว1-1เนี่ยครับเราเอาค้างคาว1-1ที่มีความสามารถ flying lifelink อ่ะมา crew กับไอ้ Mind Mage Link เนี่ยมันจะกลายเป็น 4-3 Flying Lifelink ตีเข้าไป gain 4 life นะครับ ตัวนี้บอกว่าเมื่อไหร่crew แล้วมันจะกลายเป็นตัวนั้นครับ สมมติเอาค้างคาวมา crew มันก็จะกลายเป็นค้างคาว 4-3 Flying Lifelink gain 4 life โคตรเก่งนะครับ แต่ประเด็นคือจะเอาตัวนี้ crew ครับ Bloodletter of Aclazotz นะครับ ตัวนี้ก็พอมีราคาอยู่นิดนึง ตอนนี้ราคาไทยอยู่ที่ประมาณ 500 บาทนะครับ ประมาณนี้ ไล่ 4 ได้ 2-4 เป็น creature Vampire Demon บิน เมื่อไหร่ opponent เสีย life ใน turn เราเสีย 2 เท่า หมายความว่าไงครับสมมุตินะ ผมมีSpycard Siren อยู่ 1 ตัว มี Deep Cavern Bat อยู่ 1 ตัว แล้วก็มี Bloodletter ยืนอยู่เฉยๆตีแค่2ตัว ถ้าตี2จะเข้า4ครับ2เท่า แล้วตัว Bloodletter เนี่ยไม่ใช่ Legendary นะครับ เป็น creature ธรรมดา เพราะฉะนั้นอยู่ในสนามได้มากกว่า1ตัวครับ เมื่อ Bloodletter ลงมาในสนาม ขณะที่มี Mind Link Mage อยู่ จะเอา Bloodletter ครับ ไป kill Mind Link แล้วตีครับ กลายเป็นว่าเราจะมี Bloodletter 2ตัวทันทีในสนาม ใช่ไหมครับ เพราะว่ามัน Copy ทีนี้ไม่ว่าเราจะตีเท่าไหร่ สมมุติว่าเราไม่มีใครเลยอ่ะ เรามีแค่ Mind Mage Link กับ Bloodletter อยู่ในสนาม ตีเข้าไปจะโดน 12 damage นะครับ เพราะว่าตัว Bloodletter kill ด้วย Mind Mage Link เนี่ย มันจะกลายเป็น 4-3 Flying แล้วเป็น Bloodletter อีก 1 ตัว กลายเป็นเรามี Bloodletter ในสนาม 2 ตัวครับ ตีเข้าไปทีแรก 4 4 จากการที่ Mind Link เนี่ย power 4 ตลอดอยู่แล้วครับ มันจะ copy ตัวที่ไม่ใช่ legendary เพราะฉะนั้นมัน copy ได้ มันจะกลายเป็นตีเข้าไปทีแรก 4 ครับ แล้วโดน double จาก Bloodletter ตัวมันเองที่เป็นตัว copy จาก Mind Link อ่ะ2เท่าไปโดน 8 ใช่ไหมครับ แล้วโดนอีก 2 เท่าไป 16 <laughs> ผมแบบโอ้โห โคตรโหด ตอนนี้เลขยังไม่แน่ใจว่า 12 หรือ 16 เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะโดนเท่าไหร่ ใช่ไหมครับ แล้วก็ land ครับ 3 Island 1 โอตาวาระนะครับ 4 Swamp 1 ทาเคนุมะ 4 Darkslick Shores land เขาเรียก fast land นะครับ Shipwreck Marsh 4 ใบ ผมเรียก slow land นะครับ แล้วก็ Underground River land เจ็บเขาเรียก pain land 4 ใบ แล้วก็ Mirrex นะครับ เพราะว่าเพื่อทำไมครับ ถ้าเรามี Mirrex ในสนามเราสามารถ kill ออกเราสามารถ tap ออก token 1-1เพื่อมา kill ไอยานพวกนี้ได้ครับ kill ไอยาน Mind Link เนี่ยก็ได้ หรือเอามา kill ไอเรือเนี่ยก็ได้เพราะมัน kill แค่1ครับ ออกโทเค็นมา kill พูดง่ายๆ เวลาเราโดนกวาดสนาม โอเค ลุยเลยดีกว่าครับ ไปฮะ ลุยครับ ผมออกเฉยเลยอีหยังเดสกาเฮ้ยนึกว่าจะได้เล่นดีๆนะเซ็งเลยครับ เขียวไดโนเสาร์อีกอะมาครับ Evo Sleeper Intrepid ลงเรือครับ ผ่าน Add mana ทั้งนั้นเลยเป็น deck ramp นะครับ ไดโนเสาร์ ramp เหรอ แถบนี้ได้สี่ mana แล้วนะโคตรโหดเลยอะ ลายไดโนเสาร์ ลายไดโนเสาร์ สี่ mana ลงแรนด้วยก็เป็น5ครับ อะไรอีกอะช้าอะไรอีกอะ <laughs> อะไรเซิร์ฟเวอร์เป็นอะไรวันนี้ อ๋อเขาช้าเองเนี่ยมีนับถอยหลังแล้วครับ เอาคิดนานจังอะ มาแล้วจ้า <laughs> โอ้โห ไอ้53นี่โหดจริงๆ โอ้โหโคตรโหดเลยช็อตเนี้ย แล้วผมไม่มีใบค่าด้วยดิ เอ้ยอย่าทำไงวันนี้ ไหนดูมือก่อนแล้วกัน ดูมือก่อนแล้วกันครับ โอ้โหนี่เลยไฟลิกกิ้งไปเลย ไฟลิกกิ้งไอ้บ้า ทำไปได้ ถ้าผมคลิวเขาไม่น่าบล็อกเนอะเขาไม่น่าบล็อกเนอะ ยอมเจ็บหนึ่ง หาของครับ เพื่อเอา token map แล้วก็ คริวค้างคาว เอาเรือตีครับไม่น่าบล็อกนะ ไมเมดลิง เอาก็ได้อะเอาก็ได้ครับเพื่อความบันเทิง เพื่อความบันเทิง <laughs> เอาก็ได้จ้า เอาบล็อกเหรอจริงดิทำไมอะ ตายนะตายนะ มีตัวใหม่ไล่เหรอ เอ้ยดีอ่ะ ผมกลัวอยู่ว่าเขาไม่บล็อกแล้วเขาตีสวนนี่ผมเสียเปรียบโคตรเลยนะดีดีดี <laughs> บล็อกสงันงงมาก ไดโนเสาร์ตัวนี้เท่ครับ ลงมาได้1-1ไม่กลัวกลัว 5-3ตาเกียกลัวมากด้วย มาครับ1-1บานเลย ดีนะผมเอา My Mesh Link ไว้ ยังจะตีเหรอเดี๋ยวนะยังจะตีเหรอMy Mesh Link ลงมาครับ หาของดิ บวกให้ค้างคาวดีกว่าเพราะว่าค้างคาว เราจะโตเฮ้ยเอาละเว้ยเอาเว้ย เอาละเว้ย เอาละเว้ยค้างคาวตีเกณฑ์3ไลท์เอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ยคอมโบมาแล้วเว้ยจะได้เล่นหรือเปล่า จะได้เล่นหรือเปล่า เพื่อนๆรอชมนะครับถ้าจบอันนี้ได้ก็คือเลิกเลยนะ <laughs> มา66ก็มา เขียวล้วนไดโนเสาร์เขียวล้วนไม่กลัว อย่าบล็อกตัวบินได้เป็นพอครับ มา นี่ครับวินาทีประวัติศาสตร์ ทำ combo ได้แล้ว เล่นมา3 ชั่วโมง มา ต่ออะไรอีก Intrepid Paleontologist โอ้โหชื่อยาวอีกแล้ว อันนี้ ทูกักชิบอะไรไม่รู้เฮ้ย Exile Target Yard from อ๋อโอเครอดไป Exile ไปไม่มีอะไรนี่ top card จั่วขึ้นมา จั่วขึ้นมาเอาแล้วครับจังหวะนี้ Bloodletter of Assault ชื่อยากทุกตัว นี่ครับแปลงร่างครับ My Link Mage แปลงร่าง Bloodletter ครับปึ๊บ จะกลายเป็น My Link Mage ที่แปลงร่างเป็น Bloodletter 4-3 ครับ4 5 6 7 8 8 2 16 16 2 32โอ้โหเอาเข้าไป ตีหมดครับ บล็อก1 1ไป4 5 6 7 8 8 2 16 16 2 32ตึ๊บ ตึ้ม-15โอ้โห turn 4โอเค turn 4หรือ turn 5ไม่รู้จำไม่ได้แต่ชนะแล้วครับได้เล่น combo แล้วสุดยอดนอนหลับแล้วโอเค สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์แชร์คอมเมนต์ Subscribe สวัสดีครับ